พี่น้อง กระโดดไปถืกโต้งปลา ดิ้นด้องๆ อยู่นั่น จอน มีดอกเห็ดนะ โอ้ย ฝนตกพี่น้อง เบิ่งน้ำหง นี่สระข้างบนค่ะ เต็มล้นมารอไว้แล้ว น้ำห้วยน้ำฮ่อง ขังเบิดเลยพี่น้อง น้ำห้วยน้ำฮ่อง อันนี้เทิงอันไฮ่ข้างบนนี่ค่ะพี่น้อง ห้วยอยู่ทางพุ้น พุ้นห้วยอยู่พุ้นน่ะ ทิวไม้พุ้นน่ะ ก็ปะนาเขาขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ก็สิเป็นไร่ ขนาดอยู่ไกลห้วย เบิ่งน้ำ ฝนตกต่อเนื่องพี่น้องเอ้ย เอาเตี้ย <laughs> เลียนไปเซาฮ่มติพี่น้อง เบิ่งน้ำ เอาไว้พามาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาค่ะ ว่าสิมาหาเห็ดปวก มันเป็นหลายมื้อ เกิดหลายมื้อแล้วก็เลยยุบเชื้อตายแล้ว พี่น้องเบิ่งน้ำท่วมห้วย เอ้ย ท่วมอันไฮ่ค่ะ โอ้ย คันฝนดีก็ดีเนาะ พ่อก็เลี้ยงงัว บ่มีฮอดหม่องสิอันล่ามงัว มันเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำท่วม พามาเลาะไฮ่เลาะนาพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ สระน้ำ สระสองหน่วยอยู่ข้างเทิง เต็มมาเลาะ เอ้ย ดีใจอยู่ จักหน่อยก็สิแล้งแล้วล่ะวะ จักหน่อยก็สิเข้าหน้าหนาว ฝนก็บ่ตก ก็ดีใจอุ่นใจไปเปาะหนึ่งที่มีน้ำขัง ที่มีน้ำขัง สระขังห้วยไว้เนาะค่ะ ห้วยก็ล้นว่าซั่น มา บอดี้การ์ดตามมา จะตามหรือจะเดินนำหน้า ว่ามาดู คือมานั่งเฮียงข้าง <laughs> ไป มาเบิ่งเห็ดปวกอีกโพนหนึ่งอะ ไปเบิ่งโพนซื่อๆ ดอก อาจจะบ่มีเห็ดดอกพี่น้อง มานาก็สิจื้นสิชุ่มสิแจะ หมาตัวนี้นี่มักสะอาดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอยากอันนอนพื้นดินเด้เพิ่นน่ะ <laughs> เตี้ยน้อย นี่นานา นานาสาว ใส่น้อ มีปะน้อ เบิ่งโพนพี่น้อง น้ำ พี่ น้ำสวนกับน้ำไหลเต็ม เขาไฮ่นาพี่น้อง มื้อนี้เหลียวไปเห็นภูเวียงแล้วค่ะ ขี้ฟ้าหมอกปกคลุม ไปหาเบิ่งเห็ดปวก จักคราวก่อน อาจจะบ่มีดอก อาจจะไม่มี มันหลายวันแล้ว พี่น้องแล่นนำก้น เอ้ย แล่นนำหน้าแล้วนี่ค่ะ จะได้กลับไปนำ โอ้ย ไปไปไป วิ่งวิ่งเร็วเร็ว แซงได้เนี่ย แซงแล้วเด้อ มาเด้อ โอ้ ไปไปไป พี่น้องเพิ่นยกสะดุ้งอยู่ทางใต้ป่าไผ่พุ้นเด้อค่ะ โอ้ เสียงน้ำดังคักแน่ น้ำล้นไหลขึ้นนะพี่น้อง ฝนตกเบิดคืน ป่าเขานาเขาเพิ่น โอ้ น้ำไหลแล้ว น้ำไหลจากข้างบนห้วยแม่น้ำพุ้นละค่ะ ห้วยเก็บน้ำนั่นแหละ แหล่งน้ำเกษตรกร ลงมานี่ ปีที่แล้วก็เป็นช่วงพายุโนอึลเข้า ก็สิน้ำหลายกว่านี้ ปีนี้ก็เริ่มเป็นช่วงฤดูฝนปกตินะคะ ถือว่าฝนตกดีอยู่ เบิ่งเพิ่นเอาอันตัวนี้มาตรงปลา เพราะหยัง ปลาเวลาเขาเห็นน้ำไหลอ่ะ เขาจะไหล เขาจะว่ายทวนน้ำนะคะพี่น้อง ว่ายทวนน้ำสิขึ้นมาข้างบนอ่ะ มันขึ้นบ่หวิด มันก็ต้องกระโดดใส่อันแนวตรงนี่แหมคะนะ เพิ่นสิได้ปลาอยู่ในนั้นหลายอยู่เด้อค่ะนะ พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่คะ โอ้ย หนนี่มันเหลียวบ่เห็นเนาะ ปลาเขาก็จะกระโดดทวนน้ำ เขาขึ้นได้เด้พี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ โดดแบบใส่แรงสุดแรงเกิดแล้วล่ะ เอาไว้ว่านะ โดดขึ้นได้ที่พี่น้องพุ้นน่ะ โดดขึ้นข้างบนพุ้นไหมคะ โอ้ เก่งคัก เพราะว่าหยัง เพราะว่าระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ เนาะ มันก็เฮ็ดให้พื้นที่การกระโดดเขาน่ะ แคบลง สั้นลง แต่ว่าตอนที่น้ำบ่สูงขนาดนี้ เขาก็กระโดดได้เด้อค่ะพี่น้อง เงือดคือกันล่ะ เก่งคัก ปลานี่แฮงหลายเติบเด้อ ห้วยก็ฮกฮก น้ำสิเข้านาอ้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่คะ พุ้นน่ะ นาอ้อยอยู่เขียวๆ อยู่ใต้ป่าไผ่ อ่ะ น้ำขึ้นปิมปิมตลิ่งแล้ว โอ้ ปลาอีหยังมาเก่งแท้ กระโดดน้ำอยู่โหยงโหยงอยู่ คักแน่เนาะ พี่น้อง กระโดดไปถืกโต่งปลา ดิ้นด้องๆ อยู่นั่น ก็สิไหลทวนน้ำ ว่ายน้ำทวนกระแสน้ำอย่างแรงเลย ไปได้เสย โอ้ ปลาตัวน้อยๆ อย่างนี้พี่น้อง ปลาขาวนาน้อยนี่แหละค่ะ ไปได้เสย พุ้น ฝั่งพุ้นก็พอปานกันค่ะพุ้นน่ะ เก่งอีหลี แดดเริ่มมาแล้ว จะเป็นนาข้าวเพิ่น นั่นนาหว่าน อันนี้นาดำพี่น้อง เจอกันส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอ้อยสิมาเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มานำเสนอวิถีชีวิตสไตล์อาอ้อย Lucky สีชมพูนี่แหละค่ะ พุ้นมีฮอดปูพี่น้อง มีฮอดปู ไต่อยู่นะ ก็ขึ้นมาสูงแท้ลูก ห้วยอยู่พุ้นเด้อค่ะพี่น้อง ไต่ขึ้นมานำไฮ่นานี่แหละเนาะ เจอกันส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจดีๆ ค่ะ เจอกันคลิปใหม่เร็วๆ นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ